โอเค สวัสดีกันด้วยผมปีจะมาเล่น RE:Verse นะ ก็เป็นเซิร์ฟ beta นะผม ซึ่งเกมนี้เป็นเกมผีที่มีเรื่องนะ แบบเป็นซีรีส์เลยก็ว่าได้แต่นำมาทำออนไลน์นะผมนี่เลยนะ ก็เล่นฟรีเลยนะ สงครามมหาไวรัสออนไลน์นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เป็นหน้าเมนูนะนี่เป็นมนุษย์นะครับ แล้วก็อาวุธชีวภาพนะ ส่วน3อันนี้ไม่เอาดีกว่านะ ไม่ต้องอธิบายหรอก โอเคมาอธิบายมนุษย์ครับ ก็จะมีคริสเลดฟิลนั่นนี่นะพี่คริสของเรานะฮะ ก็เอามาจากโมเดล RE7 นะภาค7นั่นเองนะ ปืนที่เขาใช้ปืนพกก็จะเป็นสมุไรเอทนะครับ แล้วปืนไรเฟิลจุดจมก็เป็น CQBR นะผมแล้วก็นี่ครับ การเอาตัวรอดพลังอาวุธ พลัง skill การเอาตัวรอดเมื่อแปลงร่าง พลังเมื่อแปลงร่างก็จะกึ่งปานกลางนะจิวเลนไทน์นะก็เธอนะคนนี้มาจาก RE3 ถึงผมเล่นจบไปแล้วนะนี่เลยนะปืนพี่ใช้ก็จะเหมือนพี่คริสเลยนะฮะแล้วก็การเอาตัวรอดก็กึ่งต่ำกลาง แล้วก็พลังอาวุธก็ปานกลาง พลัง skill ก็สูงหน่อยๆ การเอาตัวรอดเมื่อแปลงร่างกับพลังเมื่อแปลงร่างก็จะปานกลางเท่ากันสูงปานเท่ากันนะครับ ฮะโอเค แล้วก็ลีออนเอสเคนเนดีครับนี่ครับพี่ลีออนสุดหล่อของเรานะโอ้โหดีเลยนะครับโอ้โหตำรวจหน้าใหม่ของเรานะปืนที่ใช้ก็จะเป็นมาทิลด้านะครับแล้วก็ปืนลูกซองนะครับอย่าง W870 นะครับผมฮะการเอาตัวรอดก็จะปานกลางแล้วก็พลังอาวุธก็สูงนิดหน่อย แล้วก็พลัง skill ก็ปานกลาง การเอาตัวรอดเมื่อแปลงร่างกับพลังเมื่อแปลงร่างก็จะปานกลางและสูงเท่ากันนะฮะนี่เลยครับแคร์เลสฟิลนะโอ้โหสวยๆเลยนะจาก RE2 นะเหมือนพี่ลีออนเมื่อกี้เลยนะฮะก็มาจาก RE2 กับพี่ลีออนของเรานะนี่นะปืนที่ใช้ก็จะเป็น Quick Draw Army นะแล้วก็ปืนกลมือ MQ11 นะโอ้โหเรียกว่าดีจริงๆเลยนะก็ที่เป็นหลอดก็ดูเอาเองนะเดี๋ยวพูดแล้วลิ้นพันนะโอเคต่อไปอู้เจด้าสวยนะมากเลยนะอู้เธอคนนี้นะน่ารักสวยที่สุดในซีรีส์ RE เลยก็ว่าได้นะโหสวยๆๆนะโอเคปืนพกก็จะเป็น Boom HC นะฮะแล้วก็หน้าไม้นะโอ้โหเรียกได้ว่าตัวนี้นะเล่นยากมากเลยนะฮะโอเคแล้วก็หลอดที่เหลือก็ไปอ่านเอาเองเดี๋ยวอ่านแล้วลิ้นพันนะโอเคฮังนะนี่ครับที่ผมชอบมากเลยมี skill หายตัวนะเฮ้ยดีจริงๆเลยนะเป็นทหารที่โกงความตายนั้นเรียกได้ว่ารอดมาหลายนานเลยนะครับแล้วก็ปืนพกนะ MWP นะแล้วก็ปืนกลมือนะ LES นะผม LE5 นั่นแหละฮะก็การเอาตัวรอดพลังอาวุธพลัง skill การเอาตัวรอดเมื่อแปลงร่าง พลังเมื่อแปลงร่างก็จะตามนี้เลยนะ ดูสังเกตเอาเองเดี๋ยวผมอ่านแล้วลิ้นพันเกินไปไม่ดี ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับมนุษย์ของเรานะนี่ฝั่งมนุษย์นะครับไปดูที่อาวุธชีวภาพกันต่อเลยนี่ครับแฟตโมนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าแบบตัวนี้แบบเมื่อเราโดนใครยิงไปว่าแล้วเราก็จะกลายเป็นตัวนี้นะครับ ก็ HP ความเร็วพลังระยะก็จะประมาณนั้นนะดูเอาเองเลยนะ โอเค นี่ครับนักล่าวายนะ แต่ไม่ได้อ่านว่านักล่าวายนะ ต้องอ่านว่านักล่าเกมมานะผมHunter Gamma นั่นเอง ซึ่งต้องใช้ไวรัสแคปซูลนะ โอ้โห ต้องไปเก็บมานะ ซึ่งในเกมก็มีให้เก็บนะ ก็จะแปลงร่างเป็นตัวนี้ได้เอง เมื่อเราโดนยิงแล้วตายนะ แล้วก็ HP นะ ความเร็ว พลัง แล้วก็ระยะก็จะมีบอกประมาณนั้นเลย โอเค ต่อไปก็เป็นแจ็คเบเกอร์นะนี่เลยนะ โอ้โหดีเลยนะต้องใช้หนึ่งเหมือนกันนะมาจากภาค RE7 นะครับนี่ก็จะมี HP ความเร็วพลังและระยะนะครับผมเรียกได้ว่าแบบดีจริงเลยนะ เมื่อผมเป็นตัวนี้นี่ได้แบบ ใช้แบบ เลื่อยเขาเรียกว่าแบบเลื่อย2อันนะต่อมาก็เป็นนี่เลยนะอุ้ยเนมิซิสโอ้ยต้องเก็บแคปซูลถึง2อันเลยนะถึงจะเป็นเนมิซิสได้นะ โอ้โหเรียกว่าแบบใช้ RPG ยิงได้เลยนะโหดีดีดีเลยนะครับ HP นะก็จะเท่ากับพลังกับระยะนะ ส่วนความเร็วเอาทำไมไม่วิ่งเร็วเหมือนภาค3มาพี่เนเรา <laughs> ก็นี่ครับตัวสุดท้าย Super Tyrant นะโอ้โห Super Tyrant เรานะมาจาก RE2 นะโอ้โหได้ว่าแบบต้องเก็บแคปซูล1-2เลยแล้ว HP แบบ อุ้ยดีแล้วเต็มหลอดเลยนะ ความเร็วกับพลังงานก็เท่ากันระยะก็ตามนั้นแหละครับ โอเคก็หมดแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ไปเล่นกันเลยนะ นี่โอเค ผมก็เลือกฮังนะเพราะผมชอบเล่นฮังนะ ก็มีตัวละครที่เหลือนะฮะเนียบคิดเลสฟิลนะครับผมฮะโอเคเอาจิวาเลนไทน์นะครับฮะมีหลายตัวเลยลีออนเอสเคนเนดีเหมือนกันนะ ก็เลือกได้เลยแล้วก็มีแคร์เลดฟิลนะฮะก็เอดาวองนะครับผมแล้วก็ตัวที่ผมเล่นก็เป็นฮังนะครับผมไปเล่นกันเลย โอเค แล้วก็รอจับคู่นะครับนี่ก็จับประมาณสัก5วิ10วินะครับผม ก็ไม่นานเลยมากเดี๋ยวหาเจอแล้วนี่ ได้เล่นแล้วได้เล่นแล้ว แล้วเป็นแผนที่เดียวมีแผนที่เดียวนะเป็นสถานีตำรวจ RPD นะนี่แล้วก็มี ที่การเล่มเคล็ดลับนะฮะอันนี้ก็กำลังโหลดอยู่นะครับ ด้านขวาล่างนะครับส่วนซ้ายล่างก็เอ้ยซ้ายบนก็จะมีให้อ่านเคล็ดลับอะไรประมาณนี้แล้วมีลูกศรตรงจอยแล้วนะแบบกดซ้ายขวานะแต่มันแปลว่าเวียนเคล็ดลับเฉยเลยแล้วก็เกมนี้มีภาษาไทยโอเคเข้ามาแล้วนี่หูย เริ่มเกมนะนี่ครับโอ้โหก็จะมานี้เก็บกระสุนมาเลยนี่โอ้โหกระสุนก็ให้เยอะมาเลยนะ อันไหนแค่ยิงครับ ไปไหนไปไหนเธอแค่นี้ครับเรียบร้อยครับหนึ่งตัวครับเฮ้ยเนี่ยเขาไม่เก็บแคปซูลนะ เราเก็บมาเราได้เล่นเป็นแจ็คเบเกอร์เลยพวกนี้ มาแล้วนี่มีเก็บแคปซูลจะเป็นตัวนี้หลบครับนี่กด X หลบแล้วได้แล้ว2ตัวครับ ว่าไงเจด้าไปไหนไปไหน นี่ยิงยิงมีลีออนมาด้วยเฮ้ยคู่จิ้นแฟนกัน <laughs> ผมเมื่อกี้จะจิ้มจิ้มไม่โดนนี่ยิงไปได้3ตัวนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ยตัวนี้ไม่เก็บแคปซูล เดี๋ยวหานะจะพุ่งมายิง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  เอ้ยนี่เป็นไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า reloading ไปเลยนะ4ศพแล้วเพื่อนๆเฮ้ยลีออนไอ ไปไหนไปไหนนี่หายตัวก็เล่นอย่างนี้ครับ นี่เดี๋ยวก็กดจิ้มเอ้าไม่โดน อะไรโอ้โหว่าจะจิ้มหมูไม่โดนนะแต่ยิงได้5ศพโอ้เป็น hunter โอ้เก็บแคปซูลมา1เนี่ยสิ hunter เกมมาเหรอ <laughs> โอเค โอ้ยพ่นอะไรมา พ่นอะไรมานายอยาเอากระสุนนี่ได้แล้วมาดิมาดิโอ้เล่นพ่นอย่างเดียวเลยนาย เฮ้ยเอ้ยโดน เอ้ยโอ้โห กระนัดกิ้งหลบติดอะไรไม่รู้ข้างหลังเจ๊จิ้วโอ้โหเจ๊จิ้วน้อยเธอ นี่มาแล้วแจ็คเบเกอร์มาฮ่าฮ่าฮ่า กด skill เอาวาง อะไรล่ะฮะนี่กิ้งไปดิ hunter มาเจ็บ hunter โอ้โห โอ้ย น้อยนาย มานี่เลยล่า hunter ก่อน <laughs> โอ้ไปเล่น สาวเคเอาโดน skill hunter เกมมาซะแล้วเคจ๋า เอาลีออนก่อน ไหนลีออนไหนไปไหนดีกด skill โอ้โหมันจะตายโอ้แล้วเราจะแตกจะตายนี่ตีไปก่อนโอ้โหเหมือนกันโอ้โหแล้วเราเป็นคนแบบ เลือดน้อยกว่านะโอ้โหเขาอาจจะน้อยกว่านะนีออนนะน้อยกว่าเรานิดนึงนะก็ผมก็170นะโอเคเก็บกระสุนมา โอเคไป ลงกันได้ครับ เก็บแคปซูลไม่มีใครไปเลี้ยวทางนู้นก็ยิงกว่าจนกว่าจะหมดเวลา5นาทีนะนับถอยหลังนะ ถ้าหมดเลยก็รวมคะแนนนะเก็บกระสุนมาก่อน โอเคกิ้งอย่างนี้นะ ไหนไหนไหนอู้เหมือนข้างบนจะมี หายตัวก่อนนะ <laughs> อันในเจติวแต่เก็บแคปซูลมา2อันนี้เราได้เล่นเป็นเนมิซิสหรือ Super Tyrant ได้แล้ว ไหนไหนไหนเจติวอุ้ยนั่นใน Super Tyrant ยิงก่อนเลย ไปเอาเจติวก่อนนะ มาหันมาเราเปล่าโอ้เขาจะเล่นเจติวอย่างเดียวเลยไม่สนเรา <laughs> นายไปไหน โอเคตามไปตามไปนี่ยิงยิงยิงแล้วยิงแล้วยิงโอ้โหเล่น skill โอ้ <laughs> ไถใหญ่เลยครับนี่ครับโอ้เอาเจติวแล้วไม่นะอยู่ไหนอยู่ไหน นี่อยู่นี่โอ้เล่นท่าเล่นท่าท่าใหญ่เลย โอ้เหมือนจะอ้อมมาทำเราเดี๋ยวเจติวเป็นตัวอ้วนแล้ว เฮ้ย ไหน นาย เจ้าแฟชยายา นายนายยายา ยิงไปก่อนยิงปุ๊บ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 โอเคเอาเราโดนระเบิดนะครับซึ่งตัวนี้ก็โดนระเบิดได้นี่เป็น Super Tyrant เรามา ฮ่าฮ่าฮ่า ตัวที่ไม่เก็บยาสูบจะระเบิดใส่เรานะครับแล้วเราก็เป็น Super Tyrant ไล่เลย ไล่ฟันไล่ฟันไปไหน hunter ฟึบฟึบ เอ้ยนี่นี่โอ้โหมี ไม่ได้ Super Tyrant มองเป็นเนสิตทำไมแล้วแกเธอยิงเราเธอยิงเราเธอไปไหน โอ้ไม่ทันแล้ว <laughs> โอ้โหไม่คุ้มเลย นี่นะหน่อยเอ้าล่วงมาที่2แล้วโอ้โหสกอร์เราเป็น187นะก็เล่นดีใช้ได้อยู่มา ต่อต่อเฮ้ยสนุกสนุก ฮ่าฮ่า ยาวยาวยาวหมด5นาทีเก็บแคปซูลมาแล้ว1นะ อ่ะตรงนี้ด้วยนะ ฟึบเราเล่นเป็น Super Tyrant อีกรอบได้แล้ว หายตัวก่อนหายตัวหายตัวหายตัวเก็บกระสุนมา โอเคหายตัวหมดแล้ว วางไหนวางไหนเฮ้ยนั่น Hunter Gamma ยิงฟึบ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  น้อยไม่ตายไม่ตาย แค่เธอมา เธอไปไหน นี่ยิงอย่าไกลโดนไหมนี่ครับเรียบร้อยนะ <laughs> เธอโอ้เธอเป็น Hunter Gamma มาแล้วมาแล้วอู้เห็น skill ไอ้ตัวเราด้วย ยิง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 โอ้โหโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยเล่นท่าเล่นท่าตวัดหางนะ น้อยน้อยยายายา มาให้ยิงซะดีๆ ยิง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 เรียบร้อย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า reload เลยนะ ไหนลีออนอุ้ยลีออนเล่นลูกซองใส่เรา นาย นี่ <laughs> สามศพนะ ฮ่าฮ่าฮ่าโอเค เก็บ บ้องมาเลยนี่ <laughs> บาสุก้านะ โอ้โห โดนนับเลยเรียบร้อย แต่เรามีแคปซูล2อันเฮ้ย Super Tyrant จะไปไหนโอ้ไม่ทันแล้วเวลาหมด หมดเวลา <laughs> เฮ้ย เอ้าแล้วไม่เราได้ที่2โอ้โหไม่เป็นไรเราเล่นดีแล้วไม่เป็น2รองใครนะครับผมโอเคมาครับมาตาต่อไปนะครับนี่นะโอ้โหตาที่2รอบสุดท้ายมา เก็บมาฟึบนี่ยังเล่นฮันเหมือนเดิมนะติดใจฮันมากเลยนะผม <laughs> มามามา ฟึบนี่หายตัวก่อนเลยเก็บแคปซูลมาครับ วันไหนโอ้เจจิ้วนี่โดนดิ อีกคนเจจิ้วคนฟึบ2ศพนะครับโอ้โห ต่อเนื่องต่อเนื่องเอ้ยเอ้ย กิ่งหลบครับโอ้โหเกือบแล้วนี่ครับ3ศพนะครับโอ้โหจะมาตวัดเล่าน้อยนาย ปึ๊บ ลีออนนายโอ้โหลูกซองใส่เราเลย เจ้านั่นขึ้นไป เจ้าตัวแรกมีแคปซูลโอ้โหข้างหลังด้วย โดนเก็บแคปซูลมาหนึ่งแล้วจะเป็น Hunter Gamma โอ้โหอยากเป็นแจ็คปีเกอร์นะฟึบนี่พ่นเลยฟึบ พ่นได้ <laughs> ก็ไม่จัดการเจ้านั่น2คนข้างบนนะเดี๋ยวเราจะไปเล่นคนนะ คนก็อยู่แถวๆนี้นี่ไง <laughs> สองคนนะ โอ้มีเจเอด้านะใช่ป่ะนั่นจะเจเอด้านะก็อุ้ยใครวางระเบิดเจเอด้าไปไหนมาให้ตาวัดหางนี่โอ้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 แล้วนายคนนี้มาทำไมโอ้โหระเบิดใส่เราด้วย โอ้เป็นเจ้านั่นเจ้านั่นเธอโอ้โหติดระเบิดเรียบร้อย <laughs> น้อยจิ้ว น้อยน้อยโอเคโอ้โหลงมาที่2แล้วไม่เป็นไรเล่นดีอยู่ครับอ่ะฮะโอเคมามามา หาแคปซูลนี่เจอกระสุนก่อน โอเคเจเอด้า นี่คนสวยเป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไร ระวังไว้โอ้โหตัวแรกตัวแรกไม่มีแคปซูลไม่มีแคปซูล กิ้งหลบกิ้งหลบ ตัวมีแคปซูลเอ้ย ยิงเธอ สองศพครับ reload หายตัวไปด้วย โอเคเอาหมดหายตัวแล้ว โอ้ว่าจะเล่นจิ้มนะคือจิ้มจิ้มไม่โดนเลยนะแต่ชอบท่าจิ้มมาฟุบ <laughs> แล้วก็ยิง หนีเลยนี่ลีออนนายลีออน ลีออนโอ้โหเล่นลูกซองใส่โอ้ stun stun นี่โอ้โหลูกซองพา stun ได้นะลูกซองของนายลีออนนะเก็บแคปซูลมาหนึ่ง โอเคโอเคหายตัว โอ้ลีออนนายเป็นเลมิสิตอู้เล่น RPG เลย เฮ้ยเฮ้ยหาจุดยิง นี่วิ่งไปไหนเอาวิ่งหนีเราไปแล้วน่าจะไปเล่นอีกคนนะ เดี๋ยวเราอ้อมไปดูกันเกิดอะไรขึ้นกับอีกคนครับ ไหนไหนอ๋อนั่นเล่นเจจิวโอ้ยเจจิวเรียบร้อยเรา สี่ศพนะเก็บเนพิสิทธิ์มาเจจิวกำลังบวกอยู่ <laughs> โอเคโอเคไหนเจจิวเธออยู่ไหน สี่ศพแล้วสี่ศพแล้วกิ้งหลบก่อนอ้าวเจจิวเธอ เอ้า เจจิวโดน เจ้าตัวแรกนี่โอเคเจจิวโอ้โหเก็บแคปซูลมาหนึ่งเป็น hunter เกมมาจะนับเราโอ้พ่นด้วยโอ้โหเธออย่า กิ้งหายตัวโอ้โห ไม่นะ กลายเป็น โอ้แจ็คเบเกอร์สุดยอดมาเธอดวลเปล่าเธอโอ้โห เธอวิ่งเร็วเกิน น้อยน้อยฟันไม่โดน เธอเอาเธอไปเล่นคนก่อนโอเคไม่เล่นเราไม่เล่นเรา <laughs> ไปเล่นมนุษย์นะครับ แล้วก็ นี่ขอหน่อยนี่เจจิวโดนไปดีโอ้โดน hunter นู้นเจจิวอ๋อเจจิวก็โดนแต่แจ็คเบเกอร์กันมาดวลเลย เฮ้ยมาพร้อมแล้วปุ๊บอุ้ยหมุนด้วย มาใช้หมุนเหมือนกันนี่ วางในวางใน เอาในละแจ็คแจ็คจ๋าแจ็คอีกคน แจ็คครับโอ้โหโดน เรียบร้อย <laughs> อุ้ยเนี่ยโว้ที่หนึ่งอยู่ที่หนึ่งอยู่ฮ่าฮ่าฮ่าสกอร์เรา258ไปต่อต่อต่อสนุก <laughs> กิงไปก่อน แจ็คเบเกอร์ตรงนี้ตัวเดิมโอ้โห โดนอีกแล้วโอ้โหโดนท่าใหญ่ด้วยโอ้โหโดนฟุบโอ้โห ล้มเลยนะครับเราจะเล่นอะไรอย่าบอกว่าเฮ้ย เอาออกมันจะใช้เลื่อยต่อ แบบมันโหดไม่เอาแค่ให้เราล้มนี่ฟัน ไม่ได้ฟันควรสิ โอ้ร่างแรกก็เอาไม่เข้าร่างแรกก็เอาไม่เข้ายังไง เล่นนี้ครับ เอ้าตายเลยโหว่าจะเล่นระเบิดกดระเบิดไปเลย <laughs> นี่ระเบิดเลยนี่เรียบร้อยครับ ลดไป5คะแนนนะแล้วก็ชิวๆนะผมทำไปได้248นะเราโดนแซงอีกแล้วไหมนะ โอเค ก็คือเราไม่เป็นสองรองใครดีดีดี กิ้งหลบ อันนั้นเจจิ้วเก็บแคปซูลโอ้โหยิงใส่เรา แล้วเราเก็บบ้องมาได้ไหมครับเมื่อกี้ <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้เลย เฮ้ยลีออนไนโอ้ซูเปอร์ไทแลนด์ฟันข้างหลัง เก็บแคปซูลมาตอนไหนครับเจจิว2อันนี่เอาเจจิวคนนี้ก่อน ไปไหนไปไหนเดี๋ยวเจอแบ็คแจ็คเบเกอร์โอ้โห เอด้าเจ๊ช็อตโดนช็อตโอ้โหน้อยน้อยเล่นเอด้าคนสวยของฉันเจจิวคนนี้แล้วยี่สองศพไปดี โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยทำไมตรงนี้รวมกันโอ้หนีไม่รอดโอ้โอ้อุ้ยอุ้ยดู <laughs> สงครามโอ้โหสงครามอาวุธชีวภาพ โอ้โหมาชุลมุนกันนี้เลย <laughs> เกลหมดแล้วก็หมดเวลาเรียบร้อยครับโอ้โหสนุกมันนะโอ้เนี่ยที่สองครับเป็นสองรองใครดีครับสุดยอดไปเลยนะผมนะ โอเคก็เล่นสองตาจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยว เล่นยาวแบบโอ้อยากจะเล่นยาวแต่ว่าลงยากนะ แค่ตอนเดียวแล้วกันนะโอเคก็ไปแล้วนะผมโอเคถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามคลิปต่อไปสวัสดีไปแล้วสวัสดีครับเย้